ถึงเขาจะดูดี แต่ฉันก็ไม่เคยพิศวาสเพราะฉันไม่อยากดองกับคนที่มองคนไม่ใช่คนเฮ้ยเฮ้ย
อีเปรี้ยวอีเปรี้ยวผัวสิบ
ชอบเหรอ
ชอบอะไรครับ
คนที่ชื่อเปรี้ยวนั่นไง
เปล่าครับผม
ดีแล้วอย่าไปสนใจอะไรมากมายเลยผู้หญิงแบบนี้เอาไว้คู่เล่นๆก็พอแล้ว
คืนนี้อย่าล็อกประตูนะคะ
เพราะมันไม่มีอะไรเลยที่สกอยอย่างแกจะอยู่เหนือฉันได้ คืนนั้นเขาอยู่กับฉันอีชั่ว โอ๊ย
อยากมีแฟนดีๆดันเจอแต่ผู้ชายเฮงซวย
แม่บอกแล้วว่านางอ้อนน่ะมันร้าย
เหมือนฉันจะเป็นอีกคนที่รอเธอตรงนี้ ไม่รู้สักทีว่าพอจะมีสิทธิ์บ้างไหม ยอมให้
ฉันเตือนแกนะปีอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงแบบอีเปรี้ยวผัวสิบนี่
ถึงจะไม่เคยได้อะไรสักอย่าง แต่ฉันก็ไม่เคยแย่งแฟนใคร
ผัวสิบแบบแกอะถ้าอยากรวยไวๆอะไปขายตัวสิ
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง